เดี๋ยวคุณมินลองดูนะครับ ลองดู silent command ก่อนคำสั่งไร้เสียง สิ่งที่ผมต้องการคือจังหวะหนึ่งคืออย่างนี้ คือชี้นำเขา ถ้าชี้นำแล้วเขายอมคุณมินเขาจะเกิดทรงนี้ เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior
สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆ ของอเมริกา
อ่ะไอตัวเนี้ยแม่บ้านต้องทำให้เป็นไม่รู้จะทำได้ป่ะไม่รู้ แต่พอเขาชินอ่ะไม่มี off lead เขาก็เลยรู้สึกว่าการสื่อสารกับคนคืออยู่ด้านซ้าย สิ่งที่เขาต้องการคือความเคยชินจากเขา4 เมตรดึงมาเลยดึงต้องดึงต้องดึงเดินมาไม่เป็นปัญหาเดินมาเลยเดินมาเลย ผมอะไม่อยากสอนตัวนี้ด้วยความกลัว ถ้าเขากลัวผมอะเดี๋ยวกลายเป็นว่าพอเขาไม่กลัวคนที่บ้านอะเขาเรียนหนัก
แล้ว ใช่ก้าวร้าวอีก
แค่นี้แหละ ผมก็เลยไม่อยากสอนด้วยความกลัวไงอยากจะสอนด้วยความเข้าใจเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าคุณมินทำเป็นหรือแม่บ้านทำพอได้ น้องหมาจะเข้าใจแล้วว่าเราโทษนะครับเราดึงกำหนดจังหวะให้อยู่ซ้ายมือ
อ๋อ
ถ้าเขากลัวผมหรือกลัวคุณมินแล้วเขาไม่กลัวพี่แม่บ้านอ่ะคราวนี้มันจะดุขึ้น
อ๋อ อ่า
กลับ กลับกลับกลับ ชมเสียงสูงพอไม่ต้องจับตัวเก่งมาก
โอลาฟเก่งมาก
สิ่งที่ผมต้องการนี่ eye contact เวลาเราเขายอมแพ้เองครับ เราสั่งคอยดึงสติ ชมเสียงสูงเก่งมากถูกนี่คือ
เก่งมาก
eye contact อันนี้คือวิธีฝึกให้เขามีสติยอมรับคนครับ eye contact กลับที่เดิม ชม
เก่งมาก
ตัวนี้ครับทำให้เขานิ่งได้
คอย
ไม่บอกเขาไม่ไม่ปุ๊บใช่รอถูก
ไม่
เดิน
คอย
เดินวนอย่างเดียวถูก eye contact เนี่ยอย่างเงี้ยต้องทำอย่างนี้ให้เขานิ่ง ให้เขายอมเห็นว่าคนแข็งแรงจริงชม
เก่งมาก
ถูก คอย ทิ้งสาย ถอยหลัง แล้วเรียกเขาไปหา คอยทิ้งสายเลย
คอย
นับ5สัก3 9ทิ้งเลย ทิ้งเลย1 2 3เรียกโอลัฟไปหาโอลัฟนั่งยองๆโอลัฟ
โอลาฟ โอลาฟ
นั่งยองๆเสียงสูงโอลัฟมา
โอลาฟมาโอลาฟมา
ถึงตัวแล้วชม
โอลาฟมาเก่งมาก
เก่งมากถูกจับสายไว้